ครับอยู่กับโชคอุทัยเจริญทรัพย์นะครับ เมื่อนี้พามาดูสินค้าใหม่ครับพี่น้อง สินค้าใหม่ ของดีราคาถูกจัดให้อีกคันแล้วพี่น้อง ได้เป็นหกล้อดัมฮีโน่ครับพี่น้อง หกล้อดัมฮีโน่ ยางแปดสองห้าวะครับพี่น้อง น่า น่าจะเป็นยางแปดสองห้าครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ของดีราคาถือครับฮีโน่ ราคา ห้องไว้บ่แพงหรอกครับพี่น้อง แปดหมื่นเก้าครับพี่น้องแปดหมื่นเก้าสามารถต่อรองได้คือเก่าละครับ เบิ่งครับพี่น้อง เป็น หกล้อดัมฮีโน่ครับพี่น้องหกล้อดัมฮีโน่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจครับอยากได้ ใส่งานได้ปกติครับพี่น้องใส่งานได้ปกติ เบิ่งครับพี่น้องอ๋อแต่เอาเขามาครับพี่น้อง อ๋อแต่เขามาหอด ไปมาฝ่าไทยให้ เอฟ ซี เบิ่งครับพี่น้อง ของดีราคาถือครับพี่น้อง แต่รถคันนี้เป็นใส่งานดีๆพี่น้อง เดี๋ยวเป็นใส่งานดีๆสูกไทยไปเอาไปซื้อกันอยู่บ่อหินเลยพี่น้อง ไปซื้อกันอยู่บ่อหินเลย ใส่งานได้พร้อมครับพี่น้อง เบิ่งครับ หินอยู่หลังกระบะยังข้างซื้อครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเป็นใส่งานอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเป็นใส่งานอยู่ เอาแต่เขามาหอดครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจครับอยากได้ หกล้อดัมฮีโน่ครับ ยางแปดสองห้า ขอบยี่สิบบ่ครับพี่น้อง ขอบยี่สิบครับนะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง อู้เผาแปดน็อตครับพี่น้องเป็นเผาแปดน็อต อันนี้เขาเรียกว่าเผาฮีโน่บ่ครับเรียกว่าเผาอย่างนี้พี่น้อง อาจจะเป่าฮีโน่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องใครสนใจได้ครับ เป็นใช้งานได้ปกติครับพอเงี้ยกับไปก็เติมน้ำมัน ใช้งานได้เลยพี่น้องอาจจะได้บีจักหน่อยครับใช้งานได้เลย เบิ่งครับพี่น้อง เป็นหกล้อดัมฮีโน่ ราคาแปดหมื่นเก้าครับสามารถต่อรองได้ครับมาเลย ครับพี่น้องรถอยู่บ้านโนนเสาขอนเด้อพี่น้องรถอยู่บ้านโนนเสาขอนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์แปดหนึ่งเด้อพี่น้อง ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสามห้าเก้าครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องทรงเพิ่นยังงามเลยพี่น้องเบิ่ง ทรงเพิ่นยังงามเลย อู้ผมว่าให้ เอฟ ซี ท่านไหนไปนี่ ผมว่าได้ดีเลยพี่น้อง รถเพิ่นยังยืนทรงสวยเว้าง่ายครับสภาพเพิ่นยังสวยๆเลย เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้เอาไปต่อครับพี่น้อง ของดีราคาถือครับจัดให้ครับ เอฟ ซี เพิ่นสนใจครับ สามารถใช้งานได้เลยพี่น้อง สามารถใช้งานได้เลย เบิ่งภายในครับพี่น้องอู้ภายในเพิ่นก็ ยังสะอาดเลยพี่น้องเบิ่ง ยังสะอาดแจ๋วเลย เกียร์นี่ใส่ได้เบิดครับพี่น้องเกียร์นี่ใส่ได้เบิดเลย เบรกดีครับพี่น้องเบรกดี เครื่องดีพี่น้องอู้คันนี้ผมลืมบอกสู่ฟังเลยพี่น้อง เป็นพวงมาลัย power สามารถมีแอร์พร้อมนี่พี่น้องแอร์เพิ่นใส่ได้เด้พี่น้อง ผมลืมบอกให้ เอฟ ซี เบิ่งได้นี่ แอร์เพิ่นใส่ได้ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ แอร์เพิ่นใส่ได้ครับหา เอฟ ซี ท่านไหนบ่เชื่อก็มาเบิ่งกันได้พี่น้องมาเบิ่งกันเด้ มาเบิ่งรถกันที่หน้างานได้เด้พี่น้องเบิ่งครับ พาขึ้นภายในเพิ่นเลย แอร์นี่เพิ่นใช้งานได้ปกติครับเปิดใช้งานได้เลย เอาไปนี่อู้ นั่งแอร์เย็นเย็นเกียร์หินนะพี่น้องเนาะ บ่ฮ้อนบ่เอาเลยพี่น้อง สุดจัดเลย เป็นพวงมาลัย power พร้อมครับ พวงมาลัย power มีแอร์พร้อมครับพี่น้อง มีแอร์พร้อม เอาไปนี่อื้อได้การเลยพี่น้อง มีแอร์พร้อมบ้านเย็นเจี๊ยบครับพี่น้อง เบรกดีเกียร์ดีพวงมาลัย power ครับ นี่ครับให้ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจครับมาเบิ่งได้พี่น้องมาเบิ่งได้เลย ของดีราคาถูกครับ เบิ่งเครื่องครับพี่น้องถ้ารถเพิ่นใช้งานได้นี่พี่น้องเครื่องมันยังบ่เยิ้มปานใดเลยพี่น้อง ยังบ่เยิ้มเลยบอกง่ายๆครับถือว่าเครื่องมันดีเลยพี่น้องเครื่องดีครับ เครื่องดี เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับพี่น้องเดี๋ยวโชคไทยสตาร์ทให้เบิ่งเลยพี่น้อง ฟังเสียงเครื่องกันครับว่าเครื่องเพิ่นสิดีปานใด ตามคำผมบอกว่าพี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้อง โอ้บาทเดียวติดตึมเลยพี่น้อง เปิดบาทเดียวติดตึมเลยพี่น้อง บาทเดียวติดตึมเลย เครื่องดีครับพี่น้อง เครื่องดี เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งฟังเสียงเครื่องกันนะพี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนสนใจครับติดต่อเข้ามาได้ครับพี่น้องเบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งนะพี่น้องศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสามห้าเก้าครับพี่น้องของดีราคาถูกจัดให้อีกคันครับ เอาไงไปนี่ใส่งานได้เลยพี่น้องเติมน้ำมันอาจารย์บี ลุยงานได้เลยพี่น้อง รับงานเมาได้เลยพี่น้องเดี๋ยวว่ารายวันได้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เครื่องดี เกียร์ดีหมวกปลาย power แอร์เย็นครับพี่น้องแอร์ใส่งานได้พร้อม โอ้ไปพร้อมใส่งานได้ปกติเลยพี่น้องเอาไปไม่ผิดหวังครับ พร้อมใช้งานได้ครับเติมน้ำมันอัจฉริยลุยงานได้ นี่พี่น้องนี่ครับเดี๋ยวโชคไทยลองให้เบิ่งครับพี่น้องลองให้เบิ่งเลย ว่ารถเพิ่นสิใช้งานได้ ตามคำผมบอกว่าพี่น้องตามคำผมบอกว่า นี่ฮะ เอฟ ซี บ่เชื่อมาเบิ่งกันได้พี่น้องมาเบิ่งกันที่บ้านโนนเสาขวัญ บ้านโนนเสาขวัญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องมาเบิ่งได้เลย เบิ่งกับเบรกดีพร้อมครับพี่น้องเบรกดีพร้อม บอกไงรถเบิ่งก็ใช้งานได้ปกติล่ะพี่น้องเพิ่นแก่หินผมบอกไงผมไปซื้อบ่อหินเพิ่นอีหลีเลยพี่น้อง ไปซื้อเบิ่งบ่อหินเพิ่นอีหลีเลย นี่ครับฝากกดไลค์พี่น้องกดไลค์กด subscribe โชคไทยเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตาม YouTube โชคไทยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำ YouTube ต่อไปด้วยครับ